สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเจอกับน้องญาญ่าแล้วนะคะ น้องญาญ่าเอามือไว้ที่ปากหรือยังอ๋อเอามือไว้ที่ปากดุดจุ๊บจุ๊บเอาออกซะแล้ว ญาญ่ายิ้มหน่อยสิคะลูก ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยแล้ว เต้นหนังแหน่งหนังแหน่งแล้วเลิกแล้ว ตอนนี้ป้าจุ๋มกำลังถ่ายวิดีโอน้องญาญ่าอยู่นะ น้องญาญ่าทำอะไรอยู่เอ่ย บึ้นบึ้นสิลูกบึ้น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  ทำบึ้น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 สิลูกบึ้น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  จ้ามาจ้าติงจ้าจ้าติงจ้า จ้าจ้าติงจ้า กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมูสามตัวหมูตัวที่หนึ่งหมูตัวที่สองหมูตัวที่สาม แม่จ๋าทำอะไรให้ญาญ่าเนี่ย หืม หืมเอาตัวเล็ก ยิ้มเดี๋ยวนี้ยิ้มเดี๋ยวนี้หนึ่งสองยิ้มเดี๋ยวนี้